คือตื่นไวแท้ นอนหยิบเดียว ตื่นแล้วติ ตาใสเลยติ ติ โอ้ย นอนบ่ทันได้พอชั่วโมงอยู่ ตื่นแล้ว ตื่นแล้วบ่ <laughs> ตื่นแล้วติ ตื่นแล้วติ <laughs> คือตื่นไวแท้ ตื่นแล้ว โอ้ยเนาะ คนน้อย นอนโดนๆ กว่านี้แหน่ก็บ่ได้ ตื่นแล้ว เอาเข้าไป 3 นิ้ว เอาเข้าไป เอาเข้าไปเลย เอาเข้าไป กินมือแล้ว เอาเข้าไปเลย 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้ว หนึ่งกำปั้น ตีดาวมันกันนะนี่ ตีดาวมันกันนะนี่ เด็กน้อยนี่ฮะ เด็กน้อยนี่ฮะ